โดนจับพกอาวุธปืนในที่สาธารณะแค่โดนปรับไม่กี่พันก็จบจริงเหรอ สวัสดีครับผมโอม TSTR ครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเมื่อเราถูกจับในโทษฐานพกอาวุธปืนในที่สาธารณะนะครับโทษแค่ถูกปรับอย่างเดียวจริงหรือเปล่า เพราะว่าผมเห็นใน Facebook นะครับหรือว่าในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับก็จะมักจะคอมเมนต์ประมาณว่าพกไปเถอะโดนจับก็แค่โดนปรับไม่กี่พันแป๊บเดียวเรื่องก็จบจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับเหมือนเดิมครับคลิปของผมติดเหลืองแทบจะทั้งหมดนะครับก็ไม่มีรายได้ในการทำคลิปเลยนะครับรายได้โฆษณาแทบจะไม่มีเลยนะครับผมก็เลยทำการเปิดโดเนทนะครับให้พี่ๆที่อยากจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับก็สามารถโดเนทได้ที่บัญชีนี้เลยครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็มีผู้โดเนทมาถึง4ท่านนะครับท่านแรกครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับคุณสุรเศรษฐ์นะครับ รอบนี้โดเนทมาถึง200 บาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับช่วงนี้คุณสุรเศรษฐ์มาเกือบทุกคลิปเลยครับผม ถัดมาท่านที่2นะครับคือคุณวิวัฒน์นะครับโดเนทมา50 บาท ท่านถัดมานะครับโดเนทมาค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับก็คือคุณพิพัฒน์นะครับ สั่งของกับผมหลายอย่างเลยนะครับ สั่งของไม่พอครับแถมโดเนทมาด้วยนะครับ ค่าสินค้า 3,880 บาทนะครับแต่คุณพิพัฒน์ก็โดเนทเพิ่มอีก119 บาทนะครับซึ่งเป็นการโดเนทที่ค่อนข้างแปลกเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับเป็นการสนับสนุนแบบ ultra เลยนะครับคือคุณอภิชาตินะครับโดเนทมามากถึง500 บาทนะครับเยอะมากๆเลยครับผมถึงกับต้องบันทึกสถิติไว้นะครับว่าคุณอภิชาติโดเนทมามากที่สุดนะครับตอนนี้500 บาทนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทั้ง4ท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยครับปกติสมัยก่อนทำคลิปก็จะมีโฆษณานะครับแต่พักหลังๆคือ YouTube มันเข้มก็เลยตัดโฆษณาของคลิปที่มีความเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอะไรประมาณนี้นะครับ ช่องผมก็เลยรายได้หายไปแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแต่สัปดาห์นี้กำลังใจมาเยอะเลยนะครับ ส่วนกำลังใจอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือการกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับก็จะทำให้ stat ของคลิปวิดีโอนะครับมันสูงจะทำให้คลิปวิดีโอนี้ขึ้นไปที่ฟีดของคนอื่นแล้วคนอื่นจะเข้ามากดดูเยอะๆนะครับคลิปก็จะได้มียอดวิวที่มากขึ้นนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับ โอเคครับคลิปนี้เกริ่นยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าดีใจที่พี่ๆโดเนทมาเยอะนะครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ การพกปืนในที่สาธารณะนะครับ ในกฎหมายระบุไว้ว่า ห้ามมีผู้ใดพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในตัวเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือให้มีอาวุธปืนติดตัว เว้นแต่กรณีที่ต้องมีติดตัวไม่มีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแต่พฤติการ ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งจะเห็นนะครับว่ามันมีทั้งโทษจำและก็โทษปรับนะครับ ไม่ได้แค่ปรับอย่างเดียว หรือไม่ได้แค่จำคุกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งโทษสูงสุดคือจำคุก 5 ปี ถือเป็นคดีที่ร้ายแรงในระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ได้มีแค่การปรับอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราโดนจับเราไปขึ้นศาล ถ้าเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกนะครับ ศาลมักจะรอลงอาญานะครับ ซึ่งนอกจากรอลงอาญาแล้วนะครับ ก็จะโดนปรับด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรอลงอาญา 1-2 ปี แล้วก็ปรับ 2,000 ถึง 7,000 บาท ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมศึกษาดูนะครับ ในการกระทำความผิดครั้งแรกนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เมื่อศาลสรุปแล้วว่าเราผิด เรามีโทษจำคุก 1 ปี แต่รอลงอาญา หมายความว่าเราเคยทำผิดแล้วนะครับ คือบางคนโฟกัสแค่โดนปรับ แล้วก็เรื่องของรอลงอาญาเขาไม่สนใจ แต่ปัญหาคือเราจะกลายเป็นคนที่มีคดีติดตัวนะครับ ดังนั้นบางทีเวลาไปทำอะไรนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานะครับ เช่น การขออาวุธปืนกระบอกถัดไปนะครับ เมื่อเราจะไปขอป.3 นะครับ แล้วเราไปตรวจลายนิ้วมือ เช็คประวัติอาชญากรรม ปรากฏว่าคุณเคยมีประวัติพกปืนแล้วศาลสั่งจำคุก 1 ปีรอลงอาญา ท่านที่เป็นนายอำเภอหลายท่านนะครับ ก็อาจจะไม่เซ็นให้นะครับ เพราะว่าเขากลัวคุณจะทำความผิดแบบเดิมๆนะครับ ก็คือคุณอาจจะพกปืน แล้วก็ไปมีคดีอีกนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณทำผิดแล้วโดนศาลสั่งว่าผิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผู้ที่ออกใบป.3 ให้อาจจะโดนสอบนะครับ ดังนั้นบางทีนายอำเภอก็ไม่ค่อยอยากจะเซ็นให้นะครับ นอกจากการมีคดีติดตัวแล้ว เกิดปัญหาในการขอเอกสารต่างๆ เช่นใบป.3 อาจจะมีปัญหาในการสมัครงานบ้าง แต่ปัญหาถัดมาที่มันใหญ่ก็คือ ถ้าคุณมีเหตุจำเป็นที่ต้องพกปืนจริงๆ คุณอาจจะกังวลเรื่องของประวัติของคุณ เพราะว่าหากคุณโดนจับอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เรื่องใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่าทำผิดครั้งแรกแล้วยังทำผิดคดีเดิมซ้ำๆนะครับศาลจะมองว่าคุณไม่สำนึกเลยทำผิดแล้วก็ยังจะทำผิดซ้ำๆอีกศาลจะไม่ใจดีอีกแล้วนะครับ คุณอาจจะไม่โดนโทษแค่รอลงอาญานะครับ คุณอาจจะติดคุกเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยครับ นอกจากจะติดคุกนะครับ คุณอาจจะโดนเพิกถอนใบป.4 นะครับ ก็คือคุณจะไม่สามารถมีอาวุธปืนแบบถูกต้องตามกฎหมายได้อีกเลยนะครับ นั่นแหละครับปัญหาใหญ่ครับ เมื่อคุณโดนรอลงอาญาครั้งแรกแล้ว ครั้งถัดไปจะพกปืนจะเอาไปไหนก็คุณก็จะเครียด กลัว แล้วถ้าคุณพกปืนไปแล้วเข้าด่านปุ๊บ ความลนลานจะมาทันทีเลยครับ คุณจะตัวสั่นปากสั่นพูดไม่ออกนะครับ แล้วตำรวจจะมองออกนะครับว่าคุณต้องมีอะไรแน่ๆ ดังนั้นผมแนะนำนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็ไม่ต้องพกอาวุธปืนนะครับ ถ้าในถิ่นในบ้านคุณนะครับ ไม่ได้มีคดีเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ คุณก็ไม่ต้องพกปืนตลอดเวลาก็ได้นะครับ แต่ถ้าแถวบ้านคุณเป็นบ้านที่โจรชุม หรือว่าคุณมีโจทย์เยอะๆ คุณมองแล้วว่าชีวิตคุณสำคัญกว่า อันนี้ผมก็เข้าใจนะครับที่คุณจะพกปืน เพราะว่าถ้าไม่พกปืน คุณอาจจะโดนทำร้ายหรือโดนปล้นอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านเมืองทั่วๆไปนะครับ ที่ถนนหนทางสว่าง ไม่เคยมีคดีแม้แต่ครั้งเดียว ทางกลับบ้านสบายๆ อยู่มา 10-20 ปี ไม่เคยมีคดีอะไรเลยแถวบ้านนี้ คุณก็ไม่ต้องพกนะครับ ผมแนะนำว่าไม่พกดีกว่านะครับ ขับรถไปเจอคนปาดหน้าอะไรแบบนี้ก็ปล่อยเขาไปเถอะครับ ไม่ต้องไปคิดเรื่องศักดิ์ศรีอะไรมากมายครับ ถ้าเขาขับปาดหน้าลงมาหาคุณเดินมามือเปล่า แล้วคุณลงไปชักอาวุธปืนขู่ โอ้ปัญหาใหญ่เลยครับทีนี้ ไม่ว่าจะพยายามฆ่า พกปืนในที่สาธารณะหมิ่นประมาทอะไรต่างๆ โอ้เต็มไปหมดเลยครับคดี ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ พกเฉพาะตอนที่จำเป็นจริงๆนะครับ เช่นคุณต้องไปรับค่านายหน้า1 ล้านบาทภายในวันนี้ ไม่งั้นเจ้าของที่ดินจะไปต่างประเทศ ถ้าไม่ไปเอาวันนั้นก็ไม่สามารถเก็บตังค์ได้อะไรประมาณนี้ หรือว่าคุณต้องขับผ่าน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือขับผ่านชุมทางที่มีโจรเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าบางทีเหตุไม่คาดฝันบางทีมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นคุณต้องตัดสินใจนะครับว่าควรจะพกปืนหรือไม่พกดี โอเคครับสำหรับคลิปพกปืนแค่โดนปรับจริงเหรอ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง TSTR Tactical เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ส่วนสำหรับคนที่สนใจของแต่งปืนนะครับ เช่น ไฟฉายติดปืน ฝาครอบสไลด์ ยางด้ามปืน สันแม็ก อะไรพวกนี้ก็สามารถสอบถามได้ที่เพจของผมนะครับ ซึ่งกดเข้าไปดูได้ที่ description หรือ top comment นะครับ ก็จะมีลิงก์ 3 ลิงก์นะครับ ลิงก์แรกก็จะเป็นเพจขายสินค้าของผมนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับ ก็มีสินค้าแต่งอาวุธปืนมากมายนะครับ ลิงก์ที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มคนรักอาวุธปืนถูกกฎหมายนะครับสำหรับคำถามไหนที่ผมไม่มีความรู้มากพอ ก็ลองเข้าไปโพสต์ถามที่กลุ่มนั้นนะครับ ก็จะมีผู้รู้มากกว่าผมเข้าไปตอบนะครับ ส่วนลิงก์ที่ 3 ก็จะเป็นแฟนเพจของผมนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะปรึกษาผมนะครับ ก็ปรึกษาได้ทั้งเพจ 1 และก็เพจ 3 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ ปืนอยู่ในมือคุณนะครับ คุณเลือกเองได้นะครับ ว่าจะพกหรือไม่พกนะครับ